สวัสดีครับ ผมบิ๊กปฐมพลครับ
ผมณัฐ ณัฐวุฒิครับ
ครับพบกับเรานะครับในรายการ SET UP ติวเข้มทุกเรื่องการลงทุนครับ รายการที่จะมาคุยไอเดียนะครับ เกี่ยวกับการลงทุนนะครับ แล้วก็วิธีประเมินมูลค่าต่างๆนะครับ พบกับเราได้ทุกเช้าวันเสาร์เวลา สิบโมงเช้านะครับ
สำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราได้อธิบายไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของ earning yield นะครับเราอธิบายไปแล้วว่าตัว earning earning yield นั้นสามารถคิดได้จาก อี พี เอส หารด้วยตัว price นะครับซึ่งมันเป็นวิธีที่คล้ายๆกับตัวของ พี อี ratio เลยนะครับเพียงแค่กลับด้านกันเท่านั้นเอง แล้วเราได้นำเสนอในอีกด้านหนึ่งนะครับว่า earning yield เนี่ยไม่ได้ถูกคิดจาก E ส่วน P ได้เท่านั้นนะครับมันยังสามารถเปรียบเทียบกับสินทรัพย์ทางการเงินตัวอื่นได้ด้วย ตัวที่เราหยิบเข้ามาให้ทุกท่านได้ดูก็คือตัวของ Bond Yield นะครับแล้วเราได้เห็นแล้วว่าตัว Bond Yield นั้นมันมีความสัมพันธ์กับตัว earning yield ค่อนข้างมากนะครับวันนี้เราจะมาไล่ดูกันว่าทำไม Bond Yield กับ earning yield จึงมีความสัมพันธ์ต่อกันนะครับ
ครับผมก็สำหรับสินทรัพย์ทางการเงินต่างๆเนี่ยมันก็มีความสัมพันธ์ระหว่างกันนะครับ อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า asset allocation นะครับก็คือเงินทุนเนี่ยเคลื่อนย้ายเข้าออกในแต่ละสินทรัพย์นะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างครับในหน้าจอเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นเงินสดนะครับ พันธบัตรนะครับ ทองคำนะครับ ทองคำก็อย่างเช่นบางทีบอกเฮ้ยเศรษฐกิจเสี่ยงจังเลยนะครับ เข้า safe haven เข้าสินทรัพย์ปลอดภัย ทองคำก็จะขึ้นทีหนึ่งครับหรือว่าที่เรากำลังมาศึกษานะครับ แล้วก็พยายามลงทุนกันอยู่นะครับ ก็คือของ asset class ที่เป็นหุ้นนะครับ ซึ่งหุ้นนี้เองนะครับก็จะมีกิจการรองรับนะครับ แล้วก็มีหุ้นหลากหลายประเภทนะครับ ประเภทหนึ่งที่แบ่งแยกออกมาในจอเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นหุ้นปันผลนะครับ ที่มีการจ่ายปันผลสม่ำเสมอนะครับ ความเสี่ยงก็จะน้อยครับ เป็นหุ้นนิ่งๆนะครับ หรือว่าถ้าหุ้นที่เป็นหุ้นทั่วไปบางทีก็เป็นหุ้น growth นะครับ หุ้นธีมนะครับ หุ้นอยู่ในอ่าอย่างเช่นธีมนู้นธีมนี้นะครับ ที่กำลังเป็นกระแสเทคโนโลยีอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ยังมีพวกสินค้าโภคภัณฑ์นะครับข้าวโพดถั่วเหลืองนะครับ หรือว่าจะเป็นทั้งเหล็กนะครับ น้ำมันอะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็นสินทรัพย์ลงทุนนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น บิตคอยน์ นะครับ ซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่ร้อนแรงที่สุดในนาทีนี้นะครับ แล้วก็มีอัตราผลตอบแทนที่สูงครับ ขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังมีความเสี่ยงที่สูงครับ บางวันนี่ก็ขึ้นเป็น สิบ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บางวันก็ลงเป็น สิบ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันครับ พวกนี้ก็จะเป็น asset class นะครับ ที่เงินในโลกเนี่ยมันหมุนเวียนเข้าออกระหว่างกันได้นะครับ ซึ่งโดยปกติก็จะแบ่งแยกกันตามระดับของความเสี่ยงในแต่ละสินทรัพย์นะครับ อันหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เนี่ยก็เป็นการแบบในเชิงทฤษฎีนะครับ ว่าแต่ละสินทรัพย์เป็นยังไงนะครับ ธรรมชาติเป็นยังไง ความเสี่ยงเป็นยังไงนะครับ อันนี้เราเอาข้อมูลจริงมาให้ดูนะครับ เรามาให้ดูว่าไอ้ผลตอบแทนแล้วก็ความเสี่ยงของตลาดสินทรัพย์เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ในแกน Y นะครับ หรือว่าแกนตั้งนะครับ เราก็จะเห็นเป็นอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีนะครับ ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาของแต่ละสินทรัพย์นะครับ สำหรับแกนนอนนะครับคือความเสี่ยงนะครับซึ่งความเสี่ยงเนี่ยวัดโดยความผันผวนของผลตอบแทนนะครับบางบางคนเนี่ยเดี๋ยวผลตอบแทนขึ้นเยอะๆเดี๋ยวผลตอบแทนลงเยอะๆนะครับอันนี้เรียกว่ามีความเสี่ยงสูงนะครับก็คือผลตอบแทนเนี่ยมันเดี๋ยวมันผันผวนไปมาครับบางคนเนี่ยผลตอบแทนเออมันนิ่งๆอยู่ประมาณนี้แหละนะครับไม่ขึ้นลงเยอะอันนี้ก็จะเรียกว่าความเสี่ยงต่ำนะครับก็คือความแน่นอนของผลตอบแทนสูงนะครับซึ่งถ้าเกิดเรามาดูนะครับเราดูเป็นซ้ายล่างขึ้นไปขวาบนนะครับก็คืออัตราผลตอบแทนกับความเสี่ยงเนี่ยยิ่งอยู่ซ้ายล่างก็ยิ่งต่ำนะครับซึ่งตัวล่างสุดเนี่ยก็จะเป็นอ่า Treasury Coupon นะครับก็คือเหมือนเป็นคล้ายๆตราสารนะครับที่ออกจากทางภาครัฐนะครับเพื่อไปใช้ในกิจการภาครัฐต่างๆครับเจ้าหนี้หรือว่าคนที่ออกเนี่ยนะครับเราจะเป็นเจ้าหนี้เหมือนกับเป็นเจ้าหนี้ของรัฐนะครับซึ่งตรงนี้ความเสี่ยงก็จะต่ำขณะเดียวกันเนี่ยผลตอบแทนก็จะต่ำตามมานะครับหรือว่า investment grade bond ก็เช่นเดียวกันนะครับความเสี่ยงก็จะไม่สูงนะครับเพราะว่าเรามีฐานะเหมือนเป็นเจ้าหนี้นะครับเราจะมีสิทธิ์เหนือผู้เหนือผู้ถือหุ้นนะครับหรือว่าเหนือนักลงทุนกลุ่มอื่นๆนะครับซึ่งตรงนี้ความเสี่ยงก็ต่ำแต่ผลตอบแทนก็ไม่ได้สูงมากนะครับเพราะว่าความเสี่ยงมันน้อยกว่าครับไล่เรียงขึ้นไปนะครับก็จะมีไม่ว่าจะเป็นหุ้นปันผลนะครับที่มีผลตอบแทนเพิ่มขึ้นมาแต่ความเสี่ยงก็เพิ่มขึ้นมานะครับหรือว่าเป็น Bond Yield สหรัฐที่มากกว่าสิบปีนะครับ และที่ข้างบนสูงๆเลยเนี่ยก็จะมีอย่างเช่นหุ้นโลกนะครับ global equity นะครับแล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับตลาดหุ้นของ ยู เอส นะครับที่ผลตอบแทนก็จะสูงนะครับแต่ว่าก็มีความเสี่ยงที่สูงตามมานะครับทีนี้มีจุดเล็กๆสองคนอยู่ทางด้านขวานะครับถ้าสังเกตกันนะครับก็คือหุ้นของ SET เรานะครับซึ่งผลตอบแทนของเขานะครับก็ไม่ได้สูงนะครับแต่ว่ามีความเสี่ยงที่สูงขึ้นมานะครับเพราะว่าเราจะเห็นนะครับ standard deviation ของ return ของเขาเนี่ยมันค่อนข้างสูงแต่ว่าผลตอบแทนเนี่ยไม่ได้สูงมากนักนะครับก็เป็นเรื่องขำๆนะครับเป็น sad truth ของตลาดไทยของเรานะครับที่เอามาแชร์กันนะครับ
จากการไล่ประเภทของสินทรัพย์ตามความเสี่ยงที่พี่บิ๊กไล่เมื่อกี้นี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าตัวพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยจัดเป็นสินทรัพย์ทางการเงินประเภทที่ค่อนข้างเสี่ยงน้อยนะครับทำไมถึงเป็นแบบนั้นเดี๋ยวเราลองมาดูคำนิยามของตัวพันธบัตรรัฐบาลดูนะครับพันธบัตรรัฐบาลก็คือตราสารหนี้ที่ออกโดยรัฐบาลนะครับผู้นักลงทุนที่ถือตราสารหนี้ของพันธบัตรรัฐบาลอยู่นะครับก็จะมีลักษณะของการเป็นเจ้าหนี้กับรัฐบาลนะครับความเสี่ยงที่เขาต้องเผชิญก็คือความเสี่ยงจากการที่รัฐบาลนั้นไม่มีเงินที่จะนำมาชำระคืนให้กับนักลงทุนนะครับซึ่งในประเทศที่มีเสถียรภาพทางเศรษฐกิจความเสี่ยงชนิดนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่ค่อนข้างต่ำไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตัวพันธบัตรรัฐบาลนะครับถูกยกให้เป็นสินทรัพย์ทางการเงินที่ปราศจากความเสี่ยงหรือที่เราเรียกกันว่าตัว risk free นะครับและอัตราผลตอบแทนจากพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยเราก็ถือยกให้เป็นอัตราผลตอบแทนที่ปราศจากความเสี่ยงหรือ risk free rate นั่นเองนะครับ
ครับทีนี้ก็มาดูในสูตรทางการเงินนะครับเล็กน้อยนะครับตรงนี้เราก็จะย้อนกลับมาที่สูตรของ CAPM นะครับ Capital Asset Pricing Model นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นสูตรที่เราใช้สำหรับการประเมินนะครับตัว Earning yield นะครับหรือตัวที่เราไว้ใช้ประเมินมูลค่าหุ้นนะครับโดยสูตรของเขาเนี่ยนะครับ earning yield นะครับหรือว่าในที่นี้เรียกว่า required rate of return นะครับเท่ากับอัตราผลตอบแทนที่ไร้ความเสี่ยงนะครับแล้วก็บวกกับส่วนชดเชยความเสี่ยงนะครับโดยเหตุผลของมันเนี่ยมันง่ายนะครับก็คือถ้าก่อนอื่นเนี่ยเวลาเราจะลงทุนนะครับแล้วเราบอกว่าเฮ้ยเราต้องการผลตอบแทนเพื่อชดเชยความเสี่ยงนะครับก่อนอื่นเราต้องมี risk free ก่อนก็คือผลตอบแทนที่เราได้แน่ๆโดยไม่ต้องเสี่ยงนะครับซึ่งในที่นี้มันก็คือ Bond Yield หรือว่าพันธบัตรรัฐบาลที่ทางน้องนัทได้เล่าไปในสไลด์ก่อนหน้านี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยพอเรามีฐานและของผลตอบแทนที่ไร้ความเสี่ยงถ้าเกิดเราจะเสี่ยงมากขึ้นล่ะเราจะลงทุนในตลาดหุ้นนะครับหรือในหุ้นรายตัวนี้มันก็จะมีความความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นมาที่เราต้องการผลตอบแทนที่ชดเชยมันก็จะกลับมาที่สมการในช่องหลังนะครับที่เราบอกว่าเป็นส่วนชดเชยความเสี่ยงนะครับก็คือผลตอบแทนที่เราต้องการนะครับอันเนี้ยถ้าเกิดเราไม่คูณเบต้าหรือให้เบต้าเท่ากับหนึ่งนะครับมันก็จะเป็นส่วนชดเชยความเสี่ยง ที่เราต้องการผลตอบแทนนะครับเมื่อเราลงทุนในตลาดนะครับทีเนี้ยถ้าเราพิจารณาเบต้าครับเบต้ามันก็จะเป็นเหมือนตัวที่จะทดนะครับว่าเราลงหุ้นในแต่ละตัวเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับก็คือถ้าเบต้ามากกว่าหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นหุ้นที่มีความเสี่ยงมากกว่าตลาดเราก็ต้องการส่วนชดเชยความเสี่ยงที่สูงขึ้นตามมานะครับหรือว่าเบต้าน้อยกว่านั้นก็คือหุ้นที่เสี่ยงน้อยกว่าตลาดเราก็จะมีส่วนชดเชยความเสี่ยงที่น้อยลงตามไปนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นสูตร CAPM นะครับที่เราจะสามารถในการประเมินมูลค่าเดิมนะครับเราใช้ พี อี เราเอาตัว Bond Yield หรือว่าพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยเข้ามาร่วมพิจารณา ไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราไปใช้วิธีนี้เนี่ยเราเอาเข้ามาร่วมพิจารณานะครับมันจะทำให้ในการลงทุนของเราเนี่ยเฉียบคมมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับถ้าจะพูดในเรื่องของความเสี่ยงนะครับซึ่งมันเป็นตัวที่คอยจำแนกอัตราผลตอบแทนของสินทรัพย์ทางการเงินแต่ละประเภทให้มีความแตกต่างกันเนี่ยเราสามารถที่จะแบ่งความเสี่ยงได้ออกเป็นสองส่วนนะครับส่วนแรกก็คือความเสี่ยงที่ เราสามารถควบคุมมันได้นะครับก็คือความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากการที่เราเอาเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงมากหรือสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงน้อยนะครับเช่นลงทุนในตลาดหุ้น ในตลาดหุ้นเองก็มีหุ้นที่มีความเสี่ยงมากหรือหุ้นที่มีความเสี่ยงน้อยนะครับการกระจายการลงทุนในตลาดหุ้นอย่างเดียวเนี่ยก็สามารถที่จะควบคุมความเสี่ยงได้นะครับหรือเราไม่จำเป็นต้องลงทุนตลาดหุ้นอย่างเดียวนะครับเราสามารถที่จะ allocate เงินของเรานะครับตลาดหุ้นส่วนหนึ่งตลาดพันธบัตรส่วนหนึ่งเพื่อทำให้ความเสี่ยงจากการลงทุนของเรานั้นลดลงมาได้นะครับอันนี้คือเป็นความเสี่ยงที่นักลงทุนสามารถที่จะควบคุมได้เป็นความเสี่ยงประเภทแรกซึ่งเราเรียกมันว่าความเสี่ยงที่ไม่เป็นระบบนะครับ มันมีความเสี่ยงอีกหนึ่งตัวนะครับที่นักลงทุนไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้นะครับซึ่ง ทุกคนจะต้องเจอเหมือนกันหมดไม่ว่าคุณจะลงทุนในสินทรัพย์ประเภทอะไรนะครับความเสี่ยงชนิดนี้เราเรียกมันว่าความเสี่ยงที่เป็นระบบนะครับยกตัวอย่างเช่นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของสภาวะทางเศรษฐกิจทีนี้เราลองมาดูนะครับว่าถ้าเกิดว่ามีความเปลี่ยนแปลงของสภาวะเศรษฐกิจซึ่งทำให้ความเสี่ยงที่ไม่ที่เป็นระบบนั้นเพิ่มขึ้นเนี่ยซึ่งนักลงทุนไม่สามารถควบคุมได้เนี่ยแล้วนักลงทุนไม่ไม่ยอมบริหารจัดการความเสี่ยงในพอร์ตของตัวเองนั้นผลกระทบจะเกิดขึ้นอย่างไรบ้างนะครับเราลองมาทำ Workshop ในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงให้ดูนะครับ ตัวเลขที่เราหยิบเข้ามาในการทำ Workshop ตัวนี้ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับตัวเลขใดนะครับเราหยิบขึ้นมาเพื่อให้ช่วยอธิบายให้นักลงทุนเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงนะครับ เราจะยกในสองกรณีเข้ามาให้ดูในกรณีแรกคือในช่วงที่เศรษฐกิจดีนะครับความเสี่ยงของภาพเศรษฐกิจหรือ macro risk เนี่ยเราให้อยู่ที่สองหน่วยนะครับในช่วงนั้นเนี่ยนักลงทุนสามารถที่จะเอาเงินไปลงทุนไม่ว่าจะลงทุนในตลาดหุ้นหรือ allocate ไปตลาดบอนด์เพื่อกระจายความเสี่ยงได้เนี่ยเราให้ความเสี่ยงจากการลงทุนตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ห้าหน่วยนะครับในช่วงระยะเวลาผ่านไปเศรษฐกิจนั้นมีการเปลี่ยนแปลงจากที่เคยดีๆอยู่เนี่ยเริ่มแย่ลงความเสี่ยงในเรื่องของภาพเศรษฐกิจมันบวมขึ้นจากสองหน่วยเนี่ยกลายเป็นสี่หน่วยนะครับถ้านักลงทุนยัง ลงทุนแบบเดิมอยู่ไม่มีการบริหารจัดการความเสี่ยงในพอร์ตของตัวเองเลยเนี่ยสิ่งที่นักลงทุนจะเจอคือนักลงทุนจะต้องเผชิญความเสี่ยงโดยรวมเพิ่มขึ้นจากเจ็ดหน่วยเป็นเก้าหน่วยนะครับอันนี้คือตัวอย่างที่เกิดขึ้นในกรณีที่ว่านักลงทุนไม่บริหารจัดการความเสี่ยงในพอร์ตเลยแต่ความเสี่ยงทางเศรษฐกิจหรือความเสี่ยงที่มันเป็นระบบนั้นเปลี่ยนแปลงไปก็จะส่งผลกระทบต่อความเสี่ยงโดยรวมของพอร์ตด้วยเช่นกันซึ่งหลักการนี้แหละครับซึ่งเป็นหลักการที่จะนำไปสู่การเคลื่อนไหวของอัตราผลตอบแทนของตลาดหุ้นไทยหรือ earning yield และอัตราผลตอบแทนตลาดพันธบัตรหรือ Bond Yield นั้นมันมีลักษณะการเคลื่อนไหวที่สัมพันธ์กันเป็นไปในทิศทางเดียวกันด้วยเหตุผลในกรณีที่นักลงทุนมีการบริหารจัดการความเสี่ยงแบบนี้แหละครับวันนี้เราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าสินทรัพย์ทางการเงินนั้นมันมีอยู่หลากหลายประเภทนะครับไม่ได้มีแค่หุ้นเพียงอย่างเดียวนะครับซึ่งสินทรัพย์ทางการเงินในแต่ละประเภทนั้นก็มีอัตราผลตอบแทนที่แตกต่างกันไปนะครับซึ่งมันเป็นไปตามความเสี่ยงนะครับแล้วเราก็ได้อธิบายไปแล้วว่าความเสี่ยงนั้นจริงๆมีอยู่สองประเภทนะครับคือความเสี่ยงที่เราบริหารจัดการได้กับความเสี่ยงที่เราไม่สามารถที่จะบริหารจัดการได้แล้วเราก็ได้ลองทำ Workshop เล็กๆให้ดูแล้วนะครับว่าถ้าความเสี่ยงที่เราไม่สามารถบริหารจัดการได้มันเพิ่มสูงขึ้นแล้วเรา ไม่มีการบริหารจัดการความเสี่ยงในพอร์ตของเราเลยเนี่ยจะกระทบต่อความเสี่ยงโดยรวมของพอร์ตเราอย่างไรนะครับสัปดาห์หน้าเราจะมาต่อกันนะครับว่าเมื่อเราเผชิญความเสี่ยงในเรื่องของความเสี่ยงที่ไม่สามารถบริหารจัดการได้เพิ่มขึ้นเราควรจะบริหารจัดการความเสี่ยงได้อย่างไรทุกท่านสามารถติดตามรายการของเราได้ทุกวันเสาร์ สิบโมงเช้านะครับผ่านช่องทาง Facebook และ YouTube ของกรุงไทยซีมิโก้สำหรับ อี พี นี้ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ